Cinema สาย Wedding อย่างเราจะใช้โปรแกรม DaVinci Resolve ในการตัดต่ออย่างไรบ้าง ไปดูกัน เปิดโปรแกรม New Project ตั้งชื่อ เมื่อเข้ามาจะพบว่าจะมี Panel หลัก เจ็ด Panel ที่ Cinema สาย Wedding ต้องใช้ ก็จะมีแค่ Edit Color Grading และ Deliver มาที่หน้า Edit คลิกขวาที่ Media Pool ทางด้านซ้ายบน เลือก New Bin ตั้งชื่อโฟลเดอร์สำหรับใส่ footage กดดับเบิลคลิกเข้าไป คลิกขวา เลือก Import Media และไปที่ Directory ที่เก็บ footage ไว้ กด Ctrl A หรือ Command A ใน Mac เพื่อเป็นการเลือก footage ทั้งหมด กด Open เพื่อ Import เข้า โปรแกรมจะถามว่าต้องการเปลี่ยน frame rate Project ให้เป็นตาม frame rate ของ footage หรือไม่ ถ้าใช่กด Change ถ้าไม่ใช่กด Don't Change หากต้องการ Import เพลงหรือเอฟเฟกต์ต่างๆ ก็สามารถเพิ่มได้ตรง Media Pool เช่นกัน กดเลือก footage ลงมาที่ Timeline เพื่อทำการตัดต่อ กด Ctrl B หรือ Command B เพื่อทำการตัดคลิป กดคลิกและกดปุ่ม Backspace เพื่อทำการลบคลิปที่ตัด กดลาก footage ด้านหลังเพื่อให้เชื่อมต่อกับ footage ด้านหน้าได้อย่าง smooth เราสามารถเพิ่มหรือลดเสียงได้ผ่าน Inspector ทางด้านขวาบน เลือกที่ Audio และปรับลด volume ตามต้องการ หากต้องการใส่เสียงเพลงไปที่ Media Pool ทางด้านซ้าย เลือกที่โฟลเดอร์ Music แล้วเลือกเพลง กด cut เพลงให้พอดีกับคลิปที่ตัด หากต้องการใส่ข้อความให้ไปที่ Effect มาที่ Title กดเลือก Text แล้วลากลงมาบน Timeline ไปที่ Inspector ทางด้านขวาบน มาที่ Title และพิมพ์ข้อความตามต้องการ เมื่อตัดต่อเสร็จแล้วขยับ Playhead ไปที่ต้นคลิป กด I เพื่อเป็นการ Mark In และขยับ Playhead ไปที่ท้ายคลิป กด O เพื่อทำการ Mark Out เสร็จแล้วไปที่หน้า Color Grading ปรับแต่งสีตามความต้องการ เมื่อเกรดสีเสร็จแล้วให้มาที่หน้า Deliver ตรวจเช็ค Mark In Mark Out ของคลิปที่ตัดให้ถูกต้อง เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้ว ไปที่หน้าซ้ายบน กดตั้งชื่อคลิปที่ต้องการ Export กด Browse เพื่อเลือก Directory ในการ Export เลือก Format และ Codec กดคลิก Add to Render Queue แท็ก Render จะมาอยู่ทางด้านขวาบน กดคลิกที่แท็กและกด Render ก็จะเป็นการ Export วิดีโอที่ตัดต่อออกมา